Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับอ่าช่วงนี้กลับมาสู่ช่วงกอดคอคุยนะจริงๆช่วงนี้คือช่วงชื่อช่วงว่ากอดคอคุยนะครับผมเป็นคลิปที่ขอพูดคุยสบายๆสนุกๆนะครับผมเอากลั่นกรองตามความรู้สึกที่ผมได้เก็บรวบรวมมาเลยนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของพลังบวกและพลังลบนะครับในการเล่นเกม eFootball นะครับและอาจจะเหมือนเป็นเกมอื่นๆด้วยถ้าเกิดใครเล่นเกมอื่นด้วยและรวมถึงอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับก็อาจจะไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะแต่คือแบบเราดูกันที่เรื่องของ eFootball ดีกว่าเนาะส่วนภาพพื้นหลังนะครับคลิปประกอบแล้วกันนะฮะเป็นการเก็บทองของผมเองนะครับ ไอ ดี ไก่ต่างๆนะครับอ่ะพลังบวกและพลังลบพลังลบและพลังบวกในการเล่นเกม eFootball คืออะไรครับผมก็ตามชื่อเลยนะครับเรามีพลังด้านไหนมากกว่ากันนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกไปด้านนั้นนะครับเรามีพลังลบมากนะเราก็จะหงุดหงิดเล่นไม่ดีนะฮะเบื่อทำอะไรดูเซ็งไปหมดเลยนะครับผมโลกเป็นสีดำไปหมดเลยนะฮะพลังบวกนะครับถ้าเรามีมากกว่าพลังลบนะครับมันก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่มันจะถึงขั้นลาเวนเดอร์หรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมประเด็นหลักๆของเนื้อหาคลิปนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเลือกที่จะรับและส่งพลังลบและพลังบวกซึ่งกันและกันนะครับ
今日のゲームは開幕戦となります。セカンド素晴らしい熱気に包まれたスタジアム。このサポーターの後押しを受け、両チームこのゲームに挑みます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。さあ、ご覧のようにゲームはすでに始まっております。このハイレベルな両チームの対戦、目の離せないきゅうじゅっぷんになりそうです。
พลังลบข้อที่หนึ่งครับอันนี้คือพื้นฐานของการที่เราดูบอลนะครับแล้วก็ไปทำเรื่องอื่นเลยนะครับก็คือทีมที่ตัวเองเชียร์นะครับสมมุติเราดูบอลเมื่อคืนนี้นะครับผมสมมุติว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลนะแล้วลิเวอร์พูลแพ้นะฮะ
やはりこういう豪華な試合はこちらもワクワクしますよね。楽しみですよね。そうですね。ギュンドアンから左サイド。このボールに触ります。
<laughs> ตื่นเช้ามามันก็จะแบบว่าอาจจะไม่เข้าโซเชียลมีเดียนะครับอาจจะหลบหน้าเพื่อนหน่อยที่ทำงานที่โรงเรียนนะครับผมหลบการแซวนิดหนึ่งอันนี้ขำๆนะขำๆนะครับมันก็ส่งผลต่อพลังลบในการเข้าเกมไปเล่นด้วยเหมือนกันนะครับผมเออโดยเฉพาะถ้าเกิดไปแพ้ในแมตช์ที่เราคิดว่าเฮ้ยกรรมการเป็นงุ้นเป็นอย่างนี้วะเออยิงเท่าไหร่ไม่เข้าไม่เข้าอะไรเงี้ยเออแพ้แพ้อย่างไม่น่าจะแพ้อะไรเงี้ยทำให้เราเริ่มหงุดหงิดไปไปเข้าเรื่องเกมด้วยนะครับนั่นคือพลังลบนะครับผมข้อที่หนึ่งนะฮะ
モラタに渡る。こぼれた。ミドル。いやー、キーパー素晴らしいですね。よく見せてくれましたよね。重要な試合でありましたよね。ダニオルミドルシュートを打ってきました。ここはつながりません。さて北澤さん、この試合注目している選手はいらっしゃいますか？
พลังลบข้อที่สองนะครับผมอันนี้เกี่ยวกับการเล่นเกมเพียวๆเลยนะไม่ได้หมายถึงชีวิตนอกเกมนะครับผมเข้าไปเล่นเกมแล้วแพ้รัวๆอาจจะชนะบ้างแต่แมตช์ที่ชนะนี่คือแบบโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะยิงได้กว่าจะชนะเขาได้เนี่ยโอ้โหทำไมมันยากเย็นเหลือเกินวะเนาะจังหวะต่อบอลเราทำไมมันไม่เป็นใจดูมันไม่เป็นใจอะไรไม่ดีไปหมดเลยนะพอโดนคู่แข่งสวนตุ้มเดียวอ้าวโดนยิงได้สักทั้งทั้งที่เกมเราเป็นเป็นเป็นเหนือกว่าเออเกมเราไม่ได้ไปลองอ่ะนะอ่าถ้าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้อาจจะครั้งสองครั้งอาจจะไม่ค่อยเป็นไรถ้าเจอบ่อยๆหรือว่าเจอติดต่อกันในวันเดียวกันทำให้เราหัวร้อนเหมือนกันนะครับก็นี่เป็นพลังลบที่ต้องระวังนะครับผมถ้าเล่นแพ้รัวๆก็พักหน่อยนะครับไปเล่นเกมอื่นนะฮะหรือว่าเล่นกับบอทหรืออะไรก็แล้วแต่หาอะไรทำอย่างอื่นคั่นเวลา
プレーでですね、オートストップの技術が高くて非常にハイレベルなキーパーですよね。特にキックはとても正確なので、ディフェンスも安心してラインを高く保ってますよね。彼の安定感はチームにとって大きいですよね。なるほど、そういった部分も今日注目すべきポイントですね。モラタ、右サイドへ振ってラミネ・ヤマル。もういいですね。チャンスになる。シュートあります。ファーストハーフ最初のコーナーキックはスペイン。危ないシーンでしたがクリアの対応。
พลังลบข้อที่สามครับเคยรู้สึกเปล่าว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาเปิดได้หนึ่งร้อยทองเนี่ยเขาโพสต์โชว์กันจังจังเลยนะว่าเออทำไมมันดำๆครับเฮ้หนึ่งร้อยทองหนึ่งร้อยทองโอ้โหผมเปิดเก้าร้อยแตกสองตัวเลยครับโคตรคุ้มอะไรเงี้ยนะเป็นธรรมชาติของคนที่เปิดได้ของดีนะครับก็อยากจะอวดอยากจะโชว์เป็นเรื่องปกตินะครับคนที่เปิดแล้วเกลือแบบถ้ามันเกลือสุดๆก็อาจจะเอามาโพสต์เพื่อเอามาแชร์เพื่อแบบโอ้โหแบบหงุดหงิดตัวเองไงอยากให้มีคนรับฟังอะไรเงี้ยนะว่าเราเกลือนะครับผมแต่ถ้าโดยทางเทคนิคทั่วๆไปนะครับสมมุติว่าเราลองสุ่มหนึ่งร้อยทองนะฮะแล้วเราไม่ได้อะไรเลยส่วนใหญ่คนที่เปิดแบบหนึ่งร้อยทองแล้วได้เกลือนะครับก็จะไม่ค่อยโพสต์อะไรเลยนะมันก็จะหายไปจากข้อมูลสถิติที่เราเห็นในฟีดนะครับแต่ถ้าเกิดใครเปิดหนึ่งร้อยทองแล้วได้นะครับได้
ルンメニゲ。さあ上がっていきます。いですね。自分で行く。ルンメニゲ。フリーだ。ギュンドアガン。ドイツは前半ここまでまだこれといったシーンはありません。いやーもうギリギリのクリアって感じですよね。ペドリ。ニコ・ウィリアムス。この一回タッチアップ面白いんですけどね。これはスローインとなります。
epic ได้ Showtime เนี่ยก็จะมาโพสต์นะส่วนใหญ่ก็จะมาโพสต์แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาโพสต์ว่าเอ้ยผมดวงดีเว้ยเฮ้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรามองด้านที่คนที่เปิดไม่ได้ด้วยนะคนที่เปิดไม่ได้หนึ่งร้อย สองร้อยหรือว่าเปิดทองน้อยๆครับไม่ค่อยโพสต์หรอกนะเว้นแต่แบบเปิดจนถึงขั้นที่เรียกว่าเกลือนะครับอาจจะอยากจะแบ่งปันหรือว่าให้ให้คนอื่นซึมซับความเกลือไปด้วยอะไรเงี้ยนะเออนั่นคือพลังลบข้อหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเราเปิดเกลือนะครับแล้วทุ่มไปเยอะแพ็คนี้มันโคตรรอมานานเลยนะเก็บทองมาตั้งนานเปิดได้เกลือไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยวะเนี่ยก็เป็นพลังลบที่เรารู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเกมเหมือนกันนะครับ ข้อที่สี่ครับอันนี้คล้ายๆกับข้อสองเนาะที่แพ้รัวๆนะครับอันนี้คือผมว่ามันเป็นบุคลิกส่วนตัวของแต่ละคนนะไม่ได้พาดพิงใครนะพูดถึงพูดถึงภาพใหญ่ภาพรวมนะครับผมคือเป็นคนหัวร้อนเป็นปกติอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ตามอย่าว่าแต่เกม eFootball เลยนะครับผมเล่นเกมมาริโอเล่นเกมเปิดเห็ดเล่นเกมคุกกี้รันอะไรเงี้ยก็หัวร้อนไปหมดเลยนะครับรู้สึกว่าอะไรมันก็ไม่ดีนะมองอะไรก็หงุดหงิดไปหมดนะครับผมทำไมเกมไม่เอาแบบนู้นทำไมเกมไม่ทำแบบนี้วะเวลาจ่ายบอลไปแล้วติดนะฮะโดนดักได้โอ้โหอะไรวะติดตลอดเลยว่ะแล้วเวลาเราจะดักบ้างดักไม่ได้อ่ะอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้แต่บางทีอะครับคุณคิดหรือเปล่าว่าได้บางในบางมุมอะเราไม่ทันนึกหรอกว่ามันก็เกิดขึ้นกับเราเช่นกันนะครับเดี๋ยวใน อี พี หน้าสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องนี้นะฮะแบบเจาะลึกเลยนะเรื่องของ gameplay เรื่องของจังหวะอะไรต่างๆนะครับผมถ้าอยากฟังก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ละนะตั้งแต่อัปเดตเป็น eFootball เนี่ยนะเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนหัวร้อนเนี่ยลองพยายามนึกภาพด้วยนะครับว่าบางทีมันก็มีบางจังหวะที่เป็นใจเหมือนกันนะครับลองนึกภาพดูนะนึกภาพตามผมนะสมมุติว่าคุณเป็นผมและเล่นอยู่ปึ๊บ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 โอ้โหจ่ายแม่งติดว่ะเปิดไปก็ไม่แม่นยิงก็ชนเสาชนคานออกกรอบติดเซฟหงุดหงิดไปหมดเลยโดนฝั่งตรงข้ามเขาสวนมาตู้มหนึ่งโอ้โหอะไรวะทำไมฝั่งตรงข้ามเขาทำอะไรมันดูดีไปหมดเลยวะหลายคนรู้สึกแบบนี้แต่จริงๆฝั่งตรงข้ามไม่ใช่บอทนะครับฝั่งตรงข้ามก็คือคนคนหนึ่งที่เล่นกับเราคุณคิดดูว่าถ้าเกิดคุณเป็นฝั่งตรงข้ามคุณจะหงุดหงิดไหมถ้าบอลเป็นใจคุณคุณจะลืมภาพที่คุณดวงดีไปแบบรวดเร็วมากแต่ ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดคุณเป็นฝั่งที่เสียผลประโยชน์คุณจะหงุดหงิดกับมัน
さあご覧のように後半スタートしています。
และก็พยายามคิดว่าเฮ้ยจังหวะมันเข้าข้างฝั่งตรงข้าม
ドイツいちゼロリードです。
ผมอยากจะบอกว่าคุณอย่าลืมว่ามันก็มีบางจังหวะที่เข้าข้างเราเหมือนกันนะครับอืมอย่าลืมภาพนั้นด้วยนะครับ
ここは大きくクリアの対応。ギュンドーアン。
แต่ถ้าเกิดคุณนึกไม่ออกเลยเนี่ยแสดงว่าคุณอาจจะเป็นคนอยู่ในโหมดนี้ก็คือหัวร้อนไปหมดซะทุกเรื่องหรือเปล่า
裏のスペースを狙う。さあ来たか。ナルト。
ผมกลัวคลิปยาวไปนะบางทีพูดแล้วมันเพลินไง
このボールをカットします。
ข้อต่อมาครับผมคล้ายๆกับเมื่อกี้หัวร้อนใช่ปะอันนี้คือเบื่อง่าย เบื่อง่ายเล่นอะไรก็เบื่อจำเจกิจกรรมอะไรวะเนี่ยมีแป๊บแป๊บเล่นเคลียร์แป๊บเดียวก็หมดกิจกรรมก็มาซ้ำๆซากๆจำเจแพ็คก็มีแค่ตัวเดิมๆเปลี่ยนพื้นหลังเปลี่ยนการ์ดโอ้เบื่อไปหมดเลยเห็นอะไรก็น่าเบื่อหน่ายไปหมดนะครับนี่มันเป็นพลังลบอย่างหนึ่งที่ทำให้เราไม่มี
モラタが受ける。モラタから右サイド。スペイン、カウンターを仕掛けていきます。シュロッターベック。ハバーツ、先ほどから厳しい寄せに合っています。そうですね。相手はワンマークですから、ブロックを組んで、こうやって抜き渡しをしてマークですよね。
passion
サイドとしては
ในการที่จะเล่นหรือว่าในการที่จะไปทำอะไรก็ตามไม่ใช่แค่เรื่องเล่นเกมนะครับผมนี่คือพลังลบที่ถ้าเราพยายามหลีกเลี่ยงได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเรายิ่งเบื่อง่ายมันก็ทำอะไรก็เบื่อไวอะครับ
相手のブロック同士の間に入り込んで、抜き渡しを曖昧にさせる動きを繰り返しいいと思いますよね。抜き渡しを頻繁にさせれば、ゲーム中いっかいくらいミスはしますからね。ロイ。
ข้อที่หกครับคล้ายๆกันมันก็อาจจะเป็นอุปนิสัยส่วนตัวนะครับแต่จริงๆผมก็มีข้อนี้อยู่ในตัวเยอะเหมือนกันนะครับก็คือว่าเห็นอะไรก็ติไปหมดเลยนะครับอ่าผมยอมผมก็ยอมรับว่าข้อนี้ผมก็เป็นบ่อยนะครับคือเวลาเวลาผมเล่นนะครับผมมักจะมองในมุมของคนสร้างเกมมากกว่าคนเล่นเกมอ่ะนึกออกปะคือถ้าสมสมอ่ะถ้าถ้าเป็นนักแข่งส่วนใหญ่นะครับอันนี้ขอเปรียบเทียบนิดนึงถ้าเป็นนักแข่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมองในมุมของคนเล่นคือพยายามศึกษา pattern gameplay ศึกษาจังหวะศึกษารูปแบบของเอไอเพื่อปรับตัวให้เข้ากับจังหวะหรือรูปแบบหรือการเล่นของเกมในตอนนั้นๆนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือในมุมมองของคนเล่นที่อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแข่งต่างๆใช่ปะแต่ส่วนใหญ่อะผมจะมองในมุมของแบบนี้เว้ยคือทำไมเกมไม่ทำแบบนี้
カウンターのピンチを脱したというシーンでした。さあ勝負、シュート、決まった決まったギリギリの距離です。いい音ですね。そうですね。コンビネーション最高でしたね。オフサイドかなとも思ったんですけどもね。やっぱりこうやって積極的に仕掛けることで決定機になりますよね。頭触った。ここは大きくクリア、ピンチを脱します。スペースへ。さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。裏のスペースを狙う。シュートストイ
ถ้าเกมทำแบบนี้มันจะสมจริงมากขึ้นนะ ถ้าเกมทำแบบนี้มันจะสนุกมากขึ้นนะคือมันเป็นคนช่างติ <laughs> เป็นคนช่างติ
これは見事なカウンターが決まりました。
อันนี้ก็จริงๆมันก็มีมุมข้อดีของมันเองของตัวมันเองนะครับผมแต่มันก็ข้อเสียคือทำให้เราหงุดหงิดนะครับคล้ายๆกับข้ออื่นแหละเรื่องของการเบื่อเรื่องของหัวร้อนอะไรเงี้ยนะเป็นคนช่างติคือมันก็ดีแต่ถ้าใช้ไม่ถูกทางใช้บ่อยเกินไปมันก็กลายเป็นข้อลบเหมือนกันนะครับ
北澤さん、どうご覧になりますか？得意なカウンターが決まりましたよね。やっぱり普段から選手同士でイメージの共有ができてありましたね。見事な展開でしたね。メリー、
ที่ผ่านมาหนึ่งถึงหก
ハットトリック、
ข้อเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสาเหตุจากตัวเราเองนะครับผมแต่ถ้าเป็นสาเหตุจากภายนอกเนี่ยหลักๆก็มีที่เกมแหละครับบางคนอาจจะฟังมาถึงข้อนี้แล้วเนี่ยโอเคพี่เหตุผลทั้งหมดของข้ออื่นๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเกมไม่ดีนะถ้าเกมมันดีเราคงไม่รู้สึกแบบนั้นถูกไหมข้อนี้ก็มีเหตุผลนะแต่มันก็ไม่ใช่ข้อใดข้อหนึ่งแบบ
シュート、
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอาจจะมีปัจจัยมาปนๆกันเรื่องเกมไม่ดีก็ส่วนหนึ่งนะครับผมตอนที่เกมล่มเซิร์ฟเวอร์ล่มกด retry รัวๆอ่ะ gameplay ทำไมมันไม่สนุกเล่นยากจังเลยโอ้ดวงไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นที่เกมด้วยส่วนหนึ่งนะครับอ่ะเราก็ไม่ได้พูดให้ตัวเองผมไม่ได้พูดให้ทุกคนเป็นคนลาเวนเดอร์นะเออเกมไม่ดีมันก็มีมันไม่มีเกมไหนที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องนี้นะครับผมอีกอีกมุมมองหนึ่งในข้อพลังบวกนะครับอันนี้คือพลังลบก่อนนะครับพอเกมไม่ดีปุ๊บก็จะทำให้เรารู้สึกไม่ดีไปด้วยนะครับผมอันนี้คือทางตรงเลยไม่ต้องทางอ้อมเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดเนี่ยถ้าเราเก็บไว้ในใจนะครับมันก็เป็นดาบสองคมนะถ้าเราเก็บกดไว้ในใจมันก็จะเป็นการเก็บกดไม่มีการระบายถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเราระบายมากเกินไปมันก็กลายเป็นการส่งพลังลบให้คนอื่นนะอันนี้สำคัญเลยนะตั้งใจฟังดีๆคุณเล่นไปแล้วคุณหัวร้อนคุณเล่นไปแล้วคุณเปิดเกลือคุณเล่นไปแล้วคุณเบื่อคุณเล่นไปแล้วแบบมีข้อติทุกอย่างเลยนะครับแล้วคุณก็อยากจะแชร์อยากจะโพสต์ให้คนอื่นๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณโพสต์ในทำนองที่ว่าเออเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ติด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 ไปหมดเลยนะครับโดยไม่ได้ให้ข้อคิดโดยไม่ได้ให้มุมมองด้านอื่นเลยนอกจากพลังลบอย่างเดียวมันทำให้คนฟังเขารู้สึกไม่ดีนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมพยายามหลีกเลี่ยงมันมีหลายครั้งที่ผมรู้สึกไม่ดีนะครับกับเกมกับนู่นนี่นั่นมีมีบ่อยผมก็คนคนหนึ่งนะฮะแต่ผมเลือกที่จะเก็บไว้นะครับไม่ได้โพสต์บ่นว่าเออทำไมแบบนู้นทำไมแบบนี้นะฮะก็อาจจะมีบ้างแซวๆขำๆเนี่ยการแซวเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับเราก็ไปทางตลกซะเลยถูกปะเทคนิคในการแชร์หรือว่าอยากจะแบ่งปันหรือว่าอยากจะปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวให้คนอื่นรับฟังบ้างครับคุณก็ตบด้วยมุกตลกไปไปทางตลกไปเลยนะครับอย่างเช่นเปิดเกลือเออเหลือตัวสุดท้ายเนี่ยเราก็ปล่อยมุกไปเลยว่าเออทำไมไฟมันดับหมดเลยครับพี่อะไรเงี้ยเออแต่จริงๆเราก็คือเราหงุดหงิดแหละทำไมเราเกลือถูกปะมันคือการเลือกที่จะแชร์หรือจะโพสต์โดยให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ไม่ติดลบเกินไปอะครับอืมแต่ก็แล้วแต่นะผมแค่พูดเฉยๆนะพูดลอยๆขึ้นเฉยๆนะครับไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนทำตามนะครับผม
これは合いません。スペースを使う。絶好の位置で受ける。ハーバーツ。フィーバー立ち上がったゴールイン。大量リード。北澤さん、今のゴールはキーパーからのですが、いかがでしょう。ボールを奪った瞬間、トランジションの部分ね。ゴールへ向かっている位置がチームで統一されてますよね。ハバーもうにてんめです。さあドイツ、このゲームの主導権を完全に抑えています。立て続けでしたよね。はい。ちょっとゴールをきっかけに選手も流れを掴んだ感じですよね。もういってんいけますかね。ここで笛です。ご対ゼロ。素晴らしい勝利。見事突破をかけて、これはサポーターも嬉しいでしょう。さて北澤さん、試合の総括をお願いします。選手としては最高の結果になりましたよね。選手も重圧を感じていたとは思うんですけど、冷静にプレーして結果に結びつけてきましたよね。これでまたチームとしても一つ成長できると思いますけどね。うーん、そうですね。ありがとうございます。
ต่อไปข้อสุดท้ายครับผมข้อที่เก้าเมื่อสักครู่ข้อแปดนี่คือการปล่อยพลังลบให้คนอื่นนะครับแต่ข้อที่เก้านี่คือเรารับพลังลบมาจากคนอื่นทีหนึ่งนะครับผมสืบเนื่องจากข้อเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนอื่นที่แบบว่าโอ้โหอยู่ๆก็บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นบ่นนั่นไม่มีอะไรเลยคือในโพสต์ในแชร์รู้สึกว่าอ่านแล้วดูแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบลบไปหมดลบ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 ไปหมดเลยใครเข้ามาอ่านก็รู้สึกลบนั่นคือการรับพลังลบมาจากคนอื่นไม่ว่าจะข้อแปดข้อเจ็ดข้อหกข้อห้าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นพลังลบแล้วคนอื่นเขาแชร์มาคนอื่นเขาระบายมานะครับผมโดยมันแบบไปลบจ๋าๆเลยนะครับไม่มีตบมุกตลกไม่มีให้ข้อคิดไม่มีหลีกเลี่ยงอะไรเนี่ยเออมันก็จะทำให้เรารับพลังลบมาเยอะนะครับพอเรารับพลังลบเยอะเนี่ยถึงแม้เราไม่ได้ประสบกับตัวเองนะครับผมเราก็รู้สึกไม่ดีนะครับไม่อยากเข้าเกมเล่นถูกปะมันก็ส่งผลซึ่งกันและกันนะครับนั่นคือเก้าข้อนะครับผมที่เป็นพลังลบนะครับมันอาจจะมีมากกว่านี้หรืออาจจะมีน้อยกว่านี้บางอย่างมันอาจจะใกล้เคียงกันแต่ผมก็พยายามขมวดให้เข้าใจง่ายถ้ามันซับซ้อนเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้คือพลังลบนะ
えー、そろそろ放送時間もなくなってきました。本日の試合は北澤豪さんを解説にお招きしてお送りいたしました。北澤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ドイツが見事突破を決めたゲームです。この時間はマドリー・ザマルティンスタンドに詰めかけたサポーターの声援を受け、両チーム今日のゲームを戦います。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。前半ゲームはスタートしています。
ต่อไปจะเป็นพลังบวกครับผมอ่าต้องยิ้มหน่อยพลังบวกนะครับตรงกันข้ามกับพลังลบเลยนะครับพลังบวกคือมันทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า
サイドの切り替えです。向かって左のエンドから攻めるのがマドリー・ザマルティン。反対側、右のエンドからがポルトガル
สดชื่นหรือว่ารู้สึกดีในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมี passion ในการเล่นเกมมีความเพลิดเพลินนะครับผมแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับลาเวนเดอร์อะไรขนาดนั้นนะครับในในชีวิตความเป็นจริงมันก็มีต้องเอ่อมี weight มีชั่งน้ำหนักอันนี้มากอันนี้น้อยนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากสุดน้อยสุดเนาะพลังบวกนี่ฟังให้ดีๆนะครับผมเราควรที่จะรับมาเยอะๆนะครับอืพยายามเลือกรับพลังลบพยายามหลีกได้ก็หลีกนะครับไม่ต้องฟังไม่ต้องอ่านแต่ถ้าพลังบวกนะครับเราฟังแล้วรู้สึกดีนะฮะเรารับมาเยอะๆนะครับผมมันก็จะทำให้เราดีกับสุขภาพจิตตัวเองด้วยไม่ใช่แค่การเล่นเกมนะ
となります。これは合いません。さあ、防ぐマルティネス、素晴らしい反応でした。今のは決められてもおかしくないですよね。ファインセーブでしょうね。大きなピンチでしたがチームを救いました。コーナーが続いています。マルティン、にほんめのコーナーキック。ポルトガルはまだコーナーはありません。
ข้อที่หนึ่งครับมันก็จะตรงกันข้ามกับพลังลบข้อที่หนึ่งเหมือนกันนะครับผมเออเวลาเราเชียร์อ่ะสมมุติว่าผมเชียร์แมนยูแล้วชนะเอ้ยเมื่อกี้ทำไมยกตัวอย่างลิเวอร์พูลนี้ทำไมยกตัวอย่างอะไร
さあ、このゲーム、リオネル・メッシの登場です。もはや説明不要な選手だと思いますが、改めて彼の魅力、
ขำๆไงเออแทรกแทรกแทรกมุกแบบแทรกมุกหน้าหมั่นไส้เข้าไปด้วยนะครับอ่ะสมมติผมเชียร์แมนยูและแมนยูชนะลิเวอร์พูลเจ็ดศูนย์อะไรอย่างงี้
どんなところにあるんでしょうか。そうですね。分かっていても止められないんですよね。
หยอกหยอก
しかも大事な時
ความจริงก็ตรงกันข้ามนะ
大事な場面で体を
เออมันก็จะรู้สึกดีใช่ป่ะเออเวลาเรายิ่งเราทำ full team เอ่อที่ที่เราเชียร์เนี่ยเราได้เรามีนักเตะที่เราเชียร์มันก็จะทำให้เราเฮ้ยกระปรี้กระเปร่าในการอยากเข้าเกมมาเล่นถูกป่ะไม่ว่านักเตะจะเก่งหรือไม่เก่งไม่รู้อะแต่ว่าทีมที่เราเชียร์เรารู้สึกมันชนะแล้วมันภูมิใจเหมือนเราดูโอลิมปิกหรือเหมือนเราดูเอเชียนเกมซีเกมอะไรเงี้ยนะเราทีมชาติไทยชนะอะไรเงี้ยนะเราก็อยากที่จะสะสมนักเตะไทยมาเล่นนะครับนั่นคือพลังบวกอย่างมากเลยนะครับ
仕掛けね。はい。本当ス ーパースターという言葉が似合いますよね。そうなんですよね。メッシがボールを持つとスタジアムの雰囲気が変わるというか、何かが起こりそうという気にさせてくれますよね。はい。ドリブル、パス、シュート、フリーキック、どこからでもゴールにつなげることができますからね。フィニッシュを見たくてスタジアムに足を
ข้อที่สองครับผมก็ตรงกันข้ามกับข้อที่สองของพลังลบนั่นคือชนะรัวๆนะพลังลบคือแพ้รัวๆนะนี่ชนะรัวๆโอ้โหเล่นอะไรมันเป็นใจไปหมดแล้ววันนี้มันโคตรดวงดีเลยว่าเฮ้ยมือทองเว้ยคือวันนี้เล่นจ่ายบอลไม่ติดเลยยิงก็เข้าง่ายๆนะครับทำอะไรเป็นใจไปหมดเลยนะฮะนั่นคือทำให้เราเกิดพลังบวกที่ดีมากนะครับผมแต่เหตุการณ์นี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเนาะ
ね。ええ、こういう選手もなかなかいないですよね。はい。このゲームでは一体どんなプレーを見せてくれるのか。リオネル・メッシの左足に注目です。レフェリー、笛は吹きません。ミドル。ここまでは両チームともれい対れい。
มันใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่ามันตรงกันข้ามนะครับผมเพราะฉะนั้นไปไวได้กันนะครับผมข้อที่สามพลังบวกก็คือเปิดมือทองนะฮะพลังลบคือเปิดเกลือใช่ป่ะอันนี้มือทองไงกดร้อยเดียวหรือกดทีเดียวได้ตัวสองตัวอ่ะอย่างไอดีเกลือแมนยูผมเนี่ยเปิดได้สองตัวพร้อมกันใช่ป่ะเอ๊ะมันก็มีพลังบวกทำให้เราอยากเข้าไปเล่นทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเปิดเกลืออะไรวะเนี่ยจะไม่อยากเล่นแล้วไอดีนี้อ่ะมันก็ตรงกันข้ามนะครับผมเออถ้าเราเปิดได้ของดีนะครับผมเราเปิดใช้ทองน้อยหรือเราเปิดมือทองแล้วก็มีพลังบวกกับตัวเราเยอะถูกปะ
時間は前半中盤に差し掛かっています。ミドル。高い位置で奪ってチャンスを作りました。マドリーチョマルティン、今のカウンターは危なかったですよね。こんなチームが相手の時は攻めている時こそ携帯面をケアすることが必要ですよね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。コスタ君、スペースへ
ข้อที่สี่นะครับก็ตรงกันข้ามกับข้อสี่เมื่อกี้เหมือนกันที่เป็นพลังลบนะฮะคือข้อสี่ข้อนี้พลังบวกของเราคือเราเป็นคนดั้งเดิมพื้นเพของเราเราเป็นคนใจเย็นอยู่แล้วนะเราเป็นคนนิ่งอยู่แล้วนะครับ
抜けてくる。バーで上げる。うん、倒されます。これはペナルティーエリア内。うん、ちょっと苦しく行き過ぎましたかね。
เวลาเจอสถานการณ์ใดๆนะครับเราก็จะมีสติเราจะมีสมาธิไม่โวกเวกโวยวายนะครับไม่หงุดหงิดไม่คิ้วขมวดนะฮะง่ายเกินไปนะครับผมเป็นคนใจเย็นเจอสถานการณ์อะไรแบบไหนนะครับผมก็จะมีความนิ่งนะครับแบบนั้นอ่ะมันก็คือพลังบวกของเราส่วนหนึ่งเลยนะครับทำให้เราเล่นแล้วก็ยังเป็นคนที่เล่นนิ่งอยู่ถึงแม้ว่าจะหงุดหงิดจะเสียจังหวะเสียเปรียบหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดีนะครับก็พยายามเล่นในในในรูปแบบของตัวเองต่อไปนะครับเดี๋ยวก็ต้องมีบางจังหวะต้องมีสักลูกนึงแหละที่เราทำได้นะครับสมมติว่าเราเหนือกว่าคู่แข่งโอ้ดูการต่อบอลดูอะไรเราเราเราประเมินตัวเองได้เลยว่าเออเราเก่งกว่าคู่แข่งเราเหนือกว่าคู่แข่งแต่ทำไมเราบุกยิงแล้วไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าวะยิงไปเจ็ดแปดลูกไม่เข้าติดเซฟติดคานติดอะไรได้บ้างเออแต่พอโดนสวนมาตุ้มหนึ่งหาย
マドリー・チョマルティン、ペナルティーキックを与えてしまいました。これを決めれば先制となります。しっかりと決めて先制点。思い切っていきましたね。さあポルトガル先制いち対ゼロです。いってん取ったことで余裕が生まれるんですね。逆に相手は明らかに勢いでしょうから、
บางคนอาจจะถ้ามีพลังลบเยอะนะหัวร้อนง่ายก็อาจจะหงุดหงิดออกเกมไปเลยหรือยอมแพ้ไปเล่นตามใหม่เลยถูกปะอันนั้นก็ไม่ผิดนะแต่ถ้าบางคนเขาใจเย็นเนี่ยเขาก็จะเล่นต่อเล่นต่อเล่นในรูปแบบของตัวเองต่อไปนะครับผมก็จะมีโอกาสยิงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะทำประตูได้เดี๋ยวก็ทำประตูได้เองนะ
ここはクリア、落ち着かせます。ネイマールに渡る。
マドリー・チャマルティンとしては現在ゼロいちでビハインドなので、
ครับเพราะว่าถ้าเราประเมินแล้วว่าเราเหนือกว่าคู่แข่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องทำประตูตีเสมอหรือว่า
前の終盤の
พลิกกลับมานำได้เหมือนกันแต่ถ้าสุดท้ายก็ยังแพ้อยู่นะครับก็ไม่เป็นไรก็ไปเล่นแมตช์หน้าอัน
シュート。いやー、これはナイスセーブ。
キーパーよく止めましたよね。
นั้นคือเขาเขาเป็นคนใจเย็นนะครับโอ้นี่น่าชื่นชมเลยนะครับผมใครเป็นแบบนั้นอยู่ยกมือขึ้นครับ
素晴らしいですね。
ข้อที่ห้าครับผมมันก็คล้ายๆกันนะครับกับคนใจเย็นคืออันนี้คือคนใจเย็นเขาอาจจะใจเย็นเพื่อเพื่อชัยชนะนะครับเพื่อความนิ่งของตัวเองนะครับยิ่งใจเย็นเท่าไหร่ทำให้เรายิ่งนิ่งแล้วเราก็พลาดน้อยนะครับยิ่งพลาดเยอะคุณก็จะมีโอกาสแพ้ใช่ปะแต่นั่นคือวัตถุประสงค์ในการเล่นเพื่อเน้นเอาชนะใช่ปะแต่อีกข้อนี้ก็คือเล่นเพื่อสนุกเพลิดเพลินนะครับจะแพ้ก็ช่างชนะก็ดีแต่แพ้ก็เล่นใหม่อีกตาหนึ่งสมมุติว่าไปเก็บทองใช่ปะเก็บทองตาแรกได้ห้าสิบทองถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรเล่นใหม่ยอมแพ้ก็ได้อะผมไม่ซีเรียสเนี่ยเออเดี๋ยวผมเล่นใหม่ก็ได้เออผมโอ้คุณเก่งจังเลยคุณต่อบอลเก่งผมกดผมดูเชิงแล้วผมแพ้คุณแน่ผมกดยอมแพ้เขาไม่ซีเรียสนะครับอันนี้ก็น่ายกย่องเหมือนกันนะครับเล่นตามใหม่ดีกว่าถ้าชนะมาก็โอเคนะแพ้ไปก็ไม่เป็นไรผมเล่นสนุกสนุกนะฮะผมแค่อยากบังคับนักเตะที่ผมชื่นชอบเล่นเพลินๆทำ
コスタリカからグリーズマン、エムバペ、スペースを使うネイマール。さあ左サイドへ。ここはつながりません。コーナーキックのチャンスになります。マドリー・チャマルティン、さんぼんめのコーナーになります。守備陣クリアの対応です。ロベルト・カルロスへ。このボールはつながりません。ここはディフェンスの対応。
full team นะฮะหรือว่าทำ challenge นะครับ challenge ตัวเองนะฮะซ้ำสายฟรีหรือว่าชอบสะสมนักเตะตำนานนะครับแค่อยากเล่นนักเตะตำนานหรือว่าเออผมทำทีม
ここで長いホイッスル、前半終了です。
full ฟูลตานเออสุลต่านที่แบบเติมแบบไม่จำกัดอะไรเงี้ยเติมเยอะนะครับแพ้ชนะอีกเรื่องนึงอ่ะนั่นก็ความสุขของเขาใช่ป่ะคล้ายๆกับ
結果、前半いち対ゼロ。マドリー・チャマルティン、前半うまく乗り切れなかったように見えましたが、どう思われますか？
อี พี ที่แล้วที่ผมพูดเรื่องนี้ถูกป่ะคือเล่นเพลินๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับนั่นก็คือพลังบวกของเราอย่างหนึ่งนะครับ
チームとしては攻め方、守り方にちょっと前半迷いが見られましたけど、
ข้อที่หกครับผมคิดบวกครับเราอยากได้พลังบวกเราต้องคิดบวกพลังลบเมื่อกี้บอกว่าเกมไม่ดีใช่ปะ
このハーフでうまく修正して後半に臨んでいってほしいですね。
ではこの後も引き続き試合をお楽しみください。
แต่คุณคิดหรือเปล่าครับว่าคุณลองนึกว่ามันมีเกมไหนที่มันดีแบบทุกอย่างอ่ะคือเกมไหนที่มัน
後半です。
perfect ทุกอย่างไม่ต้องอะไรมากครับแค่เปรียบเทียบแบบเกมเกมบอลน่ะ eFootball กับอีกค่ายหนึ่งเนี่ยฮะบางคนที่ชอบค่ายหนึ่งนะครับก็จะบอ
マドリー・チャマルティンとしてはまだ時間ありますからね。はい、ボールをしっかりキープして流れを引き寄せたいですね。
ね。
กว่าฝั่งนู้นดีบางคนที่ชอบฝั่งนี้ก็จะบอกว่าฝั่งนี้ดีนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมส่วนตัวผมนะผมก็ไปเล่นมาเกมนู้นเกมนี้นะครับผมผมก็หงุดหงิดกับแบบเรื่องแบบนู้นมันมีมันมีมันมีสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเราเองเสมอนะฮะแต่สิ่งที่ดีกับเราอาจจะไม่ดีกับคนอื่นก็ได้สิ่งที่ดีกับคนอื่นอาจจะดีกับเราเราอาจจะชอบก็ได้ความชอบความไม่ชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีเกมไหนที่แบบว่าดีทุกอย่างกับทุกคนนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามีมากมีน้อยแตกต่างกันไปนะครับถ้าอยากจะให้เกมที่ดีที่สุดดีทุกอย่างนะครับ
さあ伝えられた。スーパーショーです。インターセプト。ここはファールを。ベッケンバウアー。メッシ、今日さんびゃく試合出場を果たしました。さあ右へ上げて戻します。ワンツーからシュートというシーンでした。
ボール持った時にね、
ผมทำเองครับทำเกมเอง
もう一人前に出てきたんですけど、そのタイミング逃しましたね、今ね。
หยอกหยอกหยอกถึงแม้ว่าคุณทำเกมเองมันก็จะใช่ว่าจะดีไปหมดนะครับเออคุณอยากได้ตำนานใหม่เหรอคุณทำได้ไหมคุณมีงบไปซื้อลิขสิทธิ์มาหรือเปล่าคุณอยากได้
あっと
gameplay แบบนี้อาจังหวะแบบนี้ให้สมจริงแบบนี้คุณมีตังค์อ่าสมมุติว่าคุณมีตังค์ก็จริงแต่คุณ
ディフェンスこれを読んでいた。前線へ長いボール。ここもしっかりディフェンス。
มีตังพอที่จะไปจ้างหรือว่าไปดึงตัวคนที่เขาเป็นโปรแกรมเมอร์คนที่เขาเอ่อทำเกมเก่งๆมาเป็นลูกน้องคุณหรือเปล่าถึงแม้เราอยากจะทำในสิ่งที่เราต้องการทำนะครับแต่ในความเป็นจริงเวลาเริ่มโปรเจกต์อะไรต่างๆมันก็ต้องมีความคิดหลากหลายนะเออแตกต่างกันไปมีข้อจำกัดนะครับผมอยากได้แบบนี้อ่ะฝ่ายเทคนิคฝ่ายลิขสิทธิ์ฝ่ายกฎหมายฝ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับบอกว่าทำไม่ได้ครับพี่ติดข้อจำกัดแบบนี้ไม่ใช่ว่าทำคือคือเราเวลาเราคิดเราก็คิดง่ายๆส่วนใหญ่ก็จะคิดง่ายว่าเอออยากได้แบบไหนทำเองเลยครับแต่ทำเองมันก็ไม่ได้ดั่งใจที่เราอยากได้เสมอไปนะข้อจำกัดมันเยอะนะครับในโลกของความเป็นจริงนะฮะของคนทำงานนะครับผมเว้นแต่คุณจะสร้างเพื่อตัวคุณเองเล่นคนเดียวนะครับไม่ต้องปล่อยออนไลน์นะคุณจะอยากทำอะไรคุณทำไปเลยคุณมีตังค์คุณจ้างเขามาทำให้คุณเล่นคนเดียวอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณปล่อยออนไลน์ปุ๊บเนี่ยเงื่อนไขมันเยอะลิขสิทธิ์ต่างๆนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับผมชีวิตความเป็นจริงมันซับซ้อนครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นสรุปคือมันไม่มีเกมไหนดีหรือเลหรือไม่ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็พยายามคิดบวกไว้คิดแต่อันที่มันดีๆนะอันไหนดีก็เล่นแบบนั้นอันไหนไม่ดีก็ปล่อยๆผ่านไปบ้างมองข้ามไปบ้างอย่าไปจริงจังอย่ามันเยอะ ข้อที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนี่ก็จะรัวๆยาวๆเลยนะคือถ้าวันไหนเราเข้าไปเล่นแล้วมันไม่ดีนะเออรู้สึกว่ามันไม่เป็นใจนะครับผมก็หลายคนน่าจะรู้แล้วคือทำยังไงคือพักพักไม่ได้ยากอะไรเลยหงุดหงิดหัวร้อนบางคนปาโทรศัพท์เล่นนอนเล่นบนที่นอนเหวี่ยงโทรศัพท์ลงไปบนที่นอนก็โอเคมันนุ่มไงแต่ถ้าเกิดเอ้ยหลุดมือไปแล้วเว้ยเอ้ยไปโดนผนังจอแตกอะไรเงี้ยนะ
攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をしてると思った方がいいですよね。
เออพอคิดพอคิดได้โอ้โหโทรศัพท์ลอยอยู่กลางอากาศเฮ้ยไม่น่าโยนไปเลยอะไรเงี้ยเออผมเคยเป็นอันนี้ผมยอมรับก็มีมันก็มีบ้างนะครับอันไหนรู้สึกไม่ดีพักครับผมเปิดดูหนังฟังเพลงหรือไปเตะบอลหรือไปเล่นเกมอื่นนะไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครบังคับนะครับพักครับพักหรืออาจจะตั้งใจกลับไปเป็นคนใจเย็นนะครับผมแพ้ก็ไม่เป็นไรใจเย็นเล่นใหม่
まあそういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。足元狙う。おっとシュート、決まった、追加点、ポルトガル。これがダメ押しゴールになるのか。
ข้อที่แปดครับผมเมื่อกี้ผมพูดเกริ่นๆไว้เนาะคือก็เหมือนเป็นการเล่นเพลินๆนะทำ challenge ให้ตัวเองนะครับผมสะสมตำนานไปนะบางคนก็เป็นสายนั้นนะครับเหมือนอีพี
そうですね。やっぱり後ろがしっかりしているので、ボランテからの攻撃がスムーズにつながりますよね。
ที่แล้วที่ผมพูดคุยอะไรเกี่ยวกับสายต่างๆของการเล่นเกมใช่ป่ะเป็นสายเพลินสายสะสมสาย
やっぱりカウンターっていうのが選手に浸透しますよね。
challenge อะไรพวกนี้นะก็เนาะการเล่นให้สนุกมันไม่ใช่แค่การเอาชนะอย่างเดียวครับผมพยายามหา challenge ของตัวเองนะครับสะสมนักเตะแปลกๆสะสมตัวที่เราชอบ
さあポルトガル、さらにいってんを追加しにたいゼロとしています。
full team นู่นนี่นั่นนะครับเล่นในแบบที่เราชอบเล่นในตามสไตล์ที่เราใช่นะครับแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรถ้าเราคิดได้เนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นสนุกเนาะ
ポルトガルとしてはいい時間帯に決まりましたよね。はい。このシュート
หรือใกล้เคียงกันนะครับคือชอบความท้าทายนะครับอืมบางคน
後半残りわずかです。
ปั้นตัว full standard นะครับเพื่อจะขึ้น Division หนึ่งให้ได้โดยใช้ทีมนี้เนี่ยโอเคนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งบางคนเล่นสายฟรีเหมือนผมอะเออก็จะมีบาง
このクロスはさすがにキーパー厳しいでしょうね。思い切ったシュート、気持ちのいい一発でしたね。
ไอดีที่เป็นสายฟรีใช่ป่ะสายฟรีแบบ
ちょっとあれはセーブできないですよね。
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมเลยนะครับดูซิว่าจะไปยังไงจะไปได้สุดไหมนั่นคือสร้างความท้าทายให้ตัวเองนะครับผมพอเราถึงจุดอิ่มตัวเนี่ยเราก็หาความท้าทายอื่นๆไปเรื่อยๆนะครับหรือถ้าเกิดคุณเบื่อไม่มีหมดความท้าทายอะไรแล้วคุณก็เลิกคุณก็พักนะครับก็ไปเล่นเกมอื่นนะพอมีกระแสมีการอัปเดตหรือว่ามีตำนานใหม่เข้ามาอ๋อค่อยกลับมาเล่นก็ได้นะครับมันก็เป็นกงกรรมกงเกวียนวนวัฏจักรแบบนี้แหละครับเป็นเรื่องปกติ
さあマドリー・サマルティン、もういってんいけるか。うーん、あといってんですからね。ここからは全員で行くしかないですよね。そうですね。ポルトガルとしてはそろそろ上を意識し始める時間帯ですよね。最後しっかり試合を締めたいですよね。サビ
สุดท้ายครับผมก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับถึงแม้ว่าก็จะมีบางคนที่เขาปล่อยพลังลบออกมานะครับแต่เราจะรับพลังลบนั้นมาหรือไม่มันขึ้นอยู่กับตัวเรานะเขาปล่อยออร่าออกมาแล้วพลังลบนะครับสีแดงเปล่งออกมาสีม่วงนะครับเราจะดูดซึมซับกลับมาหาตัวเราหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวเรานะครับไม่ใช่ว่าเรารังเกียจเขาหรือว่าเราจะผลักไสไล่ส่งเขาเพราะว่าเราก็ต้องพยายามเข้าใจเขาด้วยนะครับคนที่ปล่อยพลังลบเขาเพียงแค่บางทีเขาเพียงแค่อยากจะหาที่ระบายอยากจะหาแนวร่วมว่าคนอื่นก็รู้สึกเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้สึกเหมือนเขาเราไม่ได้เป็นเหมือนเขานะครับเราก็แค่รับฟังเขานะครับพยายามเข้าใจเขาแค่นั้นเองนะไม่ต้องไปสร้างความแตกแยกว่าเออเอ้ยมึงเป็นอย่างนี้มึงอะไรนู่นนี่นั่นนะไม่ต้องไปแบบวิวาทะกันนะครับคือรับฟังแต่ว่ารับฟังไว้แต่ว่าไม่ได้ซึมซับเข้าตัวเราก็แค่นั้นเองอะไรลบๆก็พยายามอย่าเอาเข้ามาแค่นั้นนะครับแต่ก็รับฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นประสบการณ์ว่ามันมีแบบนี้จริงๆนะคนที่คิดแบบนี้เนี่ยอย่าเอาอะไรที่มันมาบั่นทอนตัวเองนะครับผมไม่ใช่แค่การเล่นเกมเนาะ
いいボールだ。このコンペティション開幕戦を迎えました。ようやくこの時間はマンチェスタービー 対マンチェスタービー、こちらをご覧いただきます。このゲーム、スタジオはファンの熱気に包まれています。どんなゲームになるのでしょうか。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。まず前半見ていきましょう。サイドを紹介です。
ก็พลังบวกและพลังลบเนี่ยตัวเราเองเท่านั้นครับผมที่จะเลือกว่าจะรับหรือจะส่งแบบไหนนะครับเราส่งได้เรารับได้เราปล่อยได้ด้านลบเราปล่อยได้ด้านบวกเรารับได้ด้านลบเรารับได้ด้านบวกตัวเราเองเท่านั้นครับผมที่เลือกนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มาบ่นให้ฟังนะครับว่าเออมันมีแนวคิดมุมมองแบบนี้ผมก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษผมก็ไม่ได้เป็นเอ่อปรัชญาอะไรที่พูดเรื่องนี้แล้วดูดีไปหมดเลยนะครับผมผมก็มีพลังลบเยอะผมก็มีพลังบวกบ้างนะครับก็ปนๆกันไปมนุษย์ทุกคนก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละนะโอเคนะครับก็พูดให้คิดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าชอบแบบนี้นะฮะก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะก็อย่าไปรับพลังลบถ้าฟังแล้วมันลบก็อย่าไปรับนะครับผมประมาณนั้นแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่องบอมสกี้โฟพูดซ้ำปะเนี่ยกดติดตามให้ด้วยนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
右側がマンチェスタービー、左側がマンチェスタービー。このファーストハーフ最初のコーナーキックはマンチェスタービー。サラプレスを受けながらもきっちりゴールを決めてきます。相手からのプレッシャーかけられてましたけど、落ち着いて決めてきましたよね。チェックを受けても簡単に奪われないテクニックありましたよね。さあマンチェスタービー、貴重な先制点を決めました。アウェーで先制しましたけど、ホーム側のお客さんのパワーすごいですからね。はい。